แล้วตอนนี้ก็จะไปสวนลุมพินีผมไปอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานี่เอาเรื่องภายในมาเล่านะครับเพราะว่าคุณพ่อตอนนี้ก็อยู่ที่ฉุกเฉินเหมือนกันนะฮะก็ดูแลกันอยู่ก็ปรากฏว่าเตียงฉุกเฉินเนี่ยก็หมดนะฮะว่างเลยนะอยู่เฉพาะเท่าที่จำเป็นจริงๆเพราะว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยก็พร้อมตลอด 24 ชั่วโมงเนื่องจากต้องเคลียร์เตียงไว้รองรับเพราะว่าผมก็ถามนะครับว่าทำไมต้องเอาคนไข้ไปไหนหมดทำไมคนไข้หายกันเร็วๆนะฮะวันมาวันแรกเนี่ยเต็มเกือบทุกเตียงแทบจะไม่มีที่นั่งกันเลยนะครับก็ปรากฏว่าคุณหมอก็เล่าให้ฟังว่าเกรงว่าเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์ความจำเป็นอย่างเร่งด่วนขึ้นมาแล้วคนเสื้อแดงก็ดีตำรวจทหารก็ดีเวลาเข้ามาโรงพยาบาลแล้วไม่มีเตียงให้เนี่ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็นปัญหาว่ากีดกันแล้วก็ไม่รับคนป่วยนะซึ่งจะเกิดปัญหาทำให้เกิดเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวขึ้นมาอีกนะครับนี่ก็คือเหตุผลสำคัญที่เป็นนโยบายของทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผมว่า ไม่เพียงแต่โรงพยาบาลจุฬาเท่านั้นโรงพยาบาลตำรวจซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ จริงๆเลยด้วยเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เข้าใจว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับทีนี้ในส่วนที่เกิดขึ้นตรงนี้ต้องเข้าใจครับว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยเมื่อมีการประกาศใช้ปุ๊บนะฮะมันก็จะเป็นที่มาของการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของทั้งสื่อเองแล้วก็ประชาชนเองด้วยทุกคนต้องทำใจตรงนี้เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเขียนหนังสือลงประกาศที่ใดอย่างไรนะครับรวมไปถึงการจะออกอากาศสถานีโทรทัศน์อย่างเราก็ดีเนี่ยบางที ถ้าจำเป็นเนี่ยรัฐบาลหรือทหารเองอาจจะต้องมาขอดูเทปนะฮะมาขอตรวจสอบนะฮะข้อความการพูดการจาอะไรต่างๆหนังสือพิมพ์ก็อาจจะต้องมาเซ็นเซอร์กันดูนี่คือสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างที่บอกแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยหนีไม่พ้นประเด็นดังกล่าว ทีนี้กรณีการปิด People Channel อย่างที่บอกเนี่ยก็มีผลพอสมควรนะฮะเพราะว่ามีผลมองได้สองนัยยะ บางคนก็บอกว่าหลังจากที่เร่งเร้าโหมไฟกันมาพอสมควรเนี่ยเริ่มจุดจะติดแล้ว นะฮะปรากฏว่าพอไปตัดชนวนปุ๊บก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่าฟิวขาดนะฮะไฟก็เลยวูบไปนะฮะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันก็มองได้อีกนัยยะหนึ่งเหมือนตอนพฤษภาธมิฬท่านคงจำได้หนังสือพิมพ์เนชั่นเนี่ยไม่ตีพิมพ์อะไรเลยนะครับตีพิมพ์ข้อความสั้นๆผมจำไม่ได้ว่าลีเดียว นะที่เหลือเนี่ยเป็นสีดำหมดนะมีตัวหนังสือสีขาวลอยโผล่ออกมานะหนังสือพิมพ์ The Nation นะครับแล้วก็กรุงเทพธุรกิจในเครือของเขาทั้งหมดเนี่ย นะตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่มันสะท้อนถึงการปิดกั้นเสรีภาพของสื่อแต่ณวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการปิดกั้นโดยระบบไซเบอร์หรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยมันทำได้ยากถึงแม้ว่า อาจจะปิดสถานี People Channel ไปก็ตามแต่ว่าทาง People Channel เองเนี่ยเขาก็มีทางเลือกอื่นเห็นมีลงในพันทิปบ้าง เมื่อกลางวันก่อนจะ มาที่รายการเนี่ยผมเปิดเว็บไซต์พันทิปตกใจฮะเปิดแล้วก็เขาบอกว่ามันเรียกว่าไม่สามารถรับชมภาพเพิ่มอะไรได้ทั้งสิ้นเลยนะหมายความว่าปิดหมดปิดในที่นี้คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันขาดการติดต่อผมก็เลยนึกว่ามีการบล็อกเบิกอะไร ปรากฏว่าไปดูปรากฏว่าสายมันขาดนะฮะก็ต้องไปเชื่อมต่อกัน ก็คิดว่าที่พูดมาตรงนี้ก็เพื่อจะสะท้อนให้เห็นว่า ถ้ามีการปิดกั้นกันเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาว่าคนก็จะมีทางออกทางอื่นแล้วก็อาจจะยิ่งไปยั่วยุทำให้คนเนี่ยมีความสนใจใคร่รู้เมื่อดูไม่ได้เห็นไม่ได้เนี่ยก็ไปขอดูกับตัวเองเห็นกับตาตัวเองนะมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้จำนวนผู้ชุมนุมนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ ช่วงนี้คิดว่าถ้าจะพูดกันต่อในอีกหลายๆเรื่องเนี่ยเวลาก็คงไม่เพียงพออีกแล้วครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องการรับมือของรัฐบาลเองรวมไปถึงความพยายามของกลุ่มคนฝ่ายต่างๆที่จะเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของวันนี้ครับในเรื่องของการรับมือหรือว่าทางออกของรัฐบาลกับกรณีเสื้อแดงนะครับทั้งเรื่องของสันติอหิงสาจริงๆแล้วก็อยากจะพูดแต่ว่ากลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อกันซะก่อนนะครับในเรื่องวิชาการมากๆเนี่ยนะว่าการใช้ระบบอหิงสา non-violent ที่ว่าเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดีฮะจริงๆทั่วโลกก็ยอมรับครับเรื่องอหิงสาการไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันการไม่ทำให้เกิดสิ่งที่เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะฮะอยากจะให้ดูภาพในหนังสือพิมพ์นิดนึงนะครับถ้ามีโอกาสจะให้ดูข่าวสดนิดนึงครับ อหิงสา ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็ อาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายเกิดขึ้นได้นะครับอหิงสาอย่างในภาพที่ มีทหารล้มระเนระนาดอย่างนี้นะฮะแต่ต้องยอมรับครับว่าชุดป้องกันเนี่ย คือผมเชื่อว่าลึกๆแล้วไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้ถลอกปอกเปิกอะไรเพียงแต่อาจจะเสียเหลี่ยมมวยนิดหน่อยเหมือนนักมวยบนเวทีครับโดนเตะล้มบ่อยๆอย่างเงี้ยนะก็อาจจะถูกหักคะแนนได้แบบนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเมื่อกี้เป็นเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยนะฮะโดนฝ่าท้องฝ่าเท้าเข้าไป ก็เสียเหลี่ยมแบบนั้นเป็นต้น นะฮะก็เอาเป็นว่าอหิงสาลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็คงเรียกไม่ได้นะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นด้วยอารมณ์ด้วยความร้อนของบรรยากาศนะครับก็คงไม่ว่ากันแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นบทเรียนที่ ขอฝากไว้ว่านะทุกฝ่ายคงต้องใช้ความโอนอ่อนผ่อนตามซึ่งกันและกันพอสมควรเพราะฉะนั้นการรับมือของรัฐบาล ในวันนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าก็เดินมาถูกทางแล้วแต่อย่างที่บอกการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยรัฐบาลคงไม่อยากทำหรอกครับแต่ด้วยเหตุผลของแรงกดดันหลายๆทางนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ ค้ำชูรัฐบาลพอสมควรนะฮะก็คือค้ำชูในที่นี้ไม่ได้มาช่วยจัดตั้งหรอกครับแต่ว่า ในแง่ของการให้การสนับสนุน ทางใจนะฮะทาง คอลัมน์อะไรต่างๆแบบนี้นะฮะสำนักพิมพ์บางแห่งแบบนี้เป็นต้นก็โจมตีเหลือเกินนะฮะรวมไปถึงการที่เปิดโอกาสให้ P Channel เนี่ยหรือ People Channel ของฝ่ายคนเสื้อแดงโจมตีบุคคลต่างๆอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องกันมาเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลเองคงต้องตัดสินใจดำเนินการดังกล่าวมีการประกาศภาวะฉุกเฉินออกมาซึ่งวันนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะรัฐบาลเท่านั้นนะครับที่พยายามที่จะยื่นมือเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวมีองค์กรหน่วยงานทั้งกลุ่มนักธุรกิจประชาชนชุมชนต่างๆคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับรวมไปถึงความพยายามของข้อเสนอใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีให้เข้ามาเป็นคนกลางประสานประโยชน์ร่วมกันนะฮะก็เป็นทางออกที่ดีซึ่งเดี๋ยวสักครู่ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ต่อเนื่องกันไปแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าก่อนจะเกิดการเจรจาณวันนี้หรือว่าการหาทางออกในวันนี้เนี่ย รัฐบาลโดยตัวของรัฐบาลเองกับคนเสื้อแดงซึ่งเป็นแกนนำนะครับ ก็เคยมีการเจรจาอย่างในภาพนะท่านนายกรัฐมนตรีก็แต่งตัวสบายๆนะครับใส่เสื้อเชิ้ตนั่งอยู่กับคุณจตุพรคุณวีระหมอเหวงโตจิราการทางฝ่ายรัฐบาลก็มีคุณกอบศักดิ์สภาวสุคุณชำนิศักดิ์เศรษฐ์นะฮะสามท่านด้วยกันเผชิญหน้ากันในลักษณะที่ว่าเหมือนกับนั่งโต๊ะหารือ นะนั่งคุยกันฉันพี่ฉันน้องนะคุณ อภิสิทธิ์เองนายกรัฐมนตรีก็เรียกคุณวีระว่าพี่วีระนะฮะทางหมอเหวงทางคุณ วีระมุสิกพงศ์ทางคุณจตุพรก็เรียกนายกว่าท่านนายกรัฐมนตรีแบบให้เกียรติบรรยากาศวันแรกๆนี่ก็ค่อนข้างดีแม้ว่าจะลงเอยโดยไม่ได้มีผลมรรคผลอะไรนะฮะวันที่มีการเจรจาวันนั้นเนี่ยผมเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเอาเรื่องประเด็นนี้นะไปจัดสัมมนา แล้วก็บังเอิญเห็นผมทางทีวีนะฮะท่านคณบดีก็บอกว่าอยากจะให้อาจารย์มาช่วยจริงๆแล้วคนไม่กล้าไปกันเยอะครับไปทางนู้นเนี่ยกลัวว่าเป็นคนเสื้อแดง นะเพราะว่าทางเชียงใหม่นักวิชาการเนี่ยเป็นคนเสื้อแดงเยอะ นะแต่ปรากฏว่า เรื่องมันกลับตาลปัตรเพราะว่าคนขับรถผมเนี่ยซึ่งเป็นคนเชียงใหม่นะฮะที่ไปรับผมที่สนามบินแล้วพาไปเที่ยวในเชียงใหม่เนี่ยกลายเป็นคนเสื้อเหลืองเฉยเลยนะต้องพูดอย่างนั้น นะฮะมีการพูดโจมตีอย่างงุ้นอย่างนี้แล้วแถมควักเสื้อเหลืองเขาบอกว่ามีเสื้อเหลืองติดตัวมีมือตบอยู่ในรถด้วยนะครับนี่ก็เล่าให้ฟังว่าความแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกหย่อมย่านะฮะบ้านเมืองไม่เคยมีความแตกแยกอะไรมากขนาดนี้มาก่อนนะครับก็ถือได้ว่าความพยายามของทุกฝ่ายก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นความพยายามอย่างที่จัดขึ้นที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องที่ทั้งสองฝ่ายนั้นหันหน้าเข้าหากันแม้ว่าจะเจรจาได้เพียง2รอบ พอในรอบที่2มีการยื่นคำขาดถึงการยุบสภาขึ้นมานะทางรัฐบาลก็บอกว่าคนเสื้อแดงต้องการ15วันนั้นเป็นไปได้ยากซึ่งผมเองก็ไม่เห็นด้วยว่าจะต้องไปเร่งรัดอะไรถึงขนาดนั้นนะครับทางรัฐบาลก็บอกว่าต้อง9เดือนซึ่ง9เดือนผมเองก็มองความเป็นไปได้ที่ดีถ้ายอมกันหรือถ้าอย่างนั้น9เดือนอาจจะช้าไปก็หย่อนมาหน่อย เป็น7เดือนได้ไหม6เดือนได้ไหมนะฮะแล้วก็มีการแก้ไขกฎกติกาบางอย่างให้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นต่อไปเนี่ยมันบริสุทธิ์ยุติธรรมทำให้เกิดความสมานฉันท์ในการเลือกตั้งได้ทุกคนไปหาเสียงได้ในพื้นที่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะไม่ใช่ว่าคนเสื้อแดงลงใต้ไม่ได้เกินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อย่างนี้หรือคนเสื้อเหลืองก็ตามหรือแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยขึ้นไปพิษณุโลกก็เริ่มมีปัญหาแล้วอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็คงยอมกันไม่ได้แบบนั้นนะฮะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ความพยายามของการเจรจาเกิดขึ้น <coughs> มาวันนี้ก็เลยมีความพยายามที่จะรื้อฟื้นการเจรจารอบ3รอบ4ขึ้นมาใหม่นะฮะรวมไปถึงรอบ5 6 7ถ้าจะทำได้จนกระทั่ง90เนี่ยนะให้มันจบไปแล้วก็มีความสมานฉันท์จริงๆเกิดขึ้นก็น่าจะทำ นะอย่างกรรมการสิทธิ์เนี่ยก็ จริงๆเดิมที่เป็นตัวตั้งตัวตีจะเข้ามาเป็นตัวประสานนะซึ่งอย่างท่านศาสตราจารย์ดร.อมราพงษาพิษที่เป็นประธานคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยนะฮะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะฮะก็พยายามที่จะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมนะฮะท่านบอกว่าอย่าเรียกเป็นตัวกลางเลยนะเรียกเป็นตัวเชื่อมก็แล้วกัน